คลิปนี้ค่ะจะพาไปรับชมรถกระบะยกสูงตัว Smart Cab พร้อมแครี่บอยเกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ คันนี้ 419,000 ผ่อนสบายๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 เท่านั้น สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย รถสวยรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะ ขับมือเดียว สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถยนต์มือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถกระบะยกสูงนะคะ คันนี้เป็นตัว Smart Cab ปี 2018 ค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแคลิบอยเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ 150,000 โลค่ะ คันนี้ 419,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 7,600 เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ เป็น Prerunner นะคะกระบะยกสูง Smart Cab 2.4 ตัว E นะคะ เครื่อง 2004 เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันเลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะ ใครที่มองหาเกียร์ออโต้อยู่นะ ตอนนี้เกียร์ออโต้เข้ามารัวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันกันค่ะ คันนี้เป็นโฉมปี 2018 นะคะ จะได้กระจังหน้าโฉมนี้เลยนะคะ เป็นโฉมหน้าหล่อนะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดขอบโครเมียมมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะ ตัวช่องระบายอากาศตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบบรังผึ้งนะนี่ สีดำโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยค่ะนะคะ ไฟหน้าก็ได้เป็นไฟ multi-reflector แบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็นี่ สันเหลี่ยมคมสวยๆค่ะนะคะ ได้คมสวยๆ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ แม็กแล้วก็ยางก็ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กยางแม็กเดิมจากโรงงาน แม็ก6รูนะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ คันนี้ แม็กขอบ 17 นิ้ว ยางปี 20 นะคะ สัปดาห์ที่ 23 23 20 นะคะ แล้วก็เบอร์ยางนะคะ number ยางอยู่ที่ 265/65R17 นะคะ ก็ได้เป็นยางดันลอปไปนะ มาดูในส่วนของซุ้มล้อใกล้ๆกันบ้างค่ะ อันนี้สภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานอีกหนึ่งคันนะคะ การันตีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะนะคะมีสัญลักษณ์ Hilux นะคะอยู่ตรงข้างแก้มตรงประตูนะแล้วก็ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะได้กระจกเดิมนะคะแล้วก็พร้อมกับสัญญาณการขโมยนะมาดูโครงสร้างตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวน็อตนะคะก็จะได้เป็นน็อตเดิมๆคันนี้นะคะเป็นรถเดิมปรับสภาพภายในให้นะคะก็อาจจะมีในส่วนของฟิล์มเดี๋ยวตรงนี้น้ำหนึ่งติดฟิล์มให้ใหม่นะคะก็อาจจะมีฟิล์มเนาะที่ชำรุดน้ำหนึ่งติดฟิล์มให้ใหม่ค่ะใครสนใจคันนี้ได้ฟิล์มไปนะแผงประตูค่ะ แผงประตูตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะก็เปิดที่เปิดกระจกตรงนี้นะคะอ่ะมาดู เป็นกระบะยกสูงก็มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำ นะคะบันไดข้างสีดำ มาเปิดดูแคปดูโครงสร้างแคปด้านใน กันบ้างดีกว่านี่ค่ะภายในสวยจริงค่ะตัวน็อตเดิมนะคะไม่มีชนบ่งบอกว่าฝั่งนี้ด้านข้างนี้ไม่มีชนมาแน่นอน นะคะไม่ได้โดนชนมาแน่นอนค่ะนี่แผงประตูด้านข้าง การันตีสภาพเดิมเลยนะคะได้เป็น Carry Boy ท้ายเดิม ถ้าลูกค้าไม่สนใจ Carry Boy หรือว่าไม่ชอบแจ้งได้นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งถอดออกให้ก็ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้ Carry Boy เนาะคันนี้ก็เอาไปเลยราคานะคะอยู่ที่ 419,000 ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,600 ค่ะผ่อนเริ่มต้น 7,600 นะคะ อันนี้ก็คือยางด้านหลังก็ดันลอปค่ะเหมือนกัน4เส้นเลยนะคะเหมือนกัน4เส้นเลยปี 2020 ยางปี 20 แม็กขอบ 17 นิ้วนี่ นี่ค่ะให้ดูพวกแบบคัสซีสวยๆนะคะ ช่วงล่างแน่นๆเข้ามาทดลองขับได้มาพร้อมกับยางอะไหล่ด้านหลัง ส่วนด้านท้ายนะคะก็ได้ท้ายเดิมค่ะนะคะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3ที่เปิดด้านหลังนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็มีโลโก้นะคะ Toyota Hilux ตัว E ค่ะ revo แล้วก็กันชนด้านท้ายค่ะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังด้วยก้มต่ำกันดูสักนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่มาพร้อมกับยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือนะคะจะอยู่ใต้เบาะนะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูอันนี้ก็พร้อมกับ Carry Boy มาให้เปิด Carry Boy ดูด้านหลัง นี่ ได้ด้านหลังสวยเลยค่ะนะคะก็มี Carry Boy มาให้ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ อ่ะมาเปิดดูท้ายดูสักนิดนึง ให้ดูด้านหลังตัวน็อตนะคะการันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมานำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีดูแลซื้อคืนให้นะคะนี่ตัวน็อต ตัวปั๊มรอยเมคอัพต่างๆสภาพเดิมสวยค่ะคุณลูกค้าขา อันนี้ก็ได้ท้ายเดิมนะคะก็ ติดตัวกันกระแทกให้เรียบร้อย นะ อ่ะมา ดูด้านข้าง สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ ได้ล้อเดิมนี่น้ำหนึ่งให้ดูนะคะ ในส่วนของล้อไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยครูดเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ปี 20นี่ ให้ดูในส่วนของ ซุ้มล้อนะคะ คัสซีสวยๆ นี่ ส่องกันเข้าไปถึงข้างในโครงสร้างข้างในกันเลยทีเดียว สามารถเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 หรือว่าจะโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ ติดต่อสอบถามในเรื่องของเครดิตได้นะคะ กระบะยกสูง 4 ประตูนะคะ บันไดข้างสีดำ นี่ นะแผงประตู คุณลูกค้าค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันซ้ายและขวาเลยนะ ได้ฟังก์ชันซ้ายแล้วก็ขวา นี่ มี แอร์เป็นแบบอนาล็อกเป็นแบบหมุนนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ใต้ด้านล่างนี้นะคะ อยู่ใต้ด้านล่างเบาะนี้นี่ ก็เปิดตัวนี้ขึ้นค่ะนะ เดี๋ยวก่อนปล่อยเราใส่ให้นะคะ ผ้ายางมีครบนะคะ ผ้ายางมีครบ ตัวน็อตฝั่งนี้กันบ้างค่ะ นี่ให้ดูตัวน็อตฝั่งนี้ น็อตเดิมๆนะคะ ดูใกล้ๆ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข นะ กระจกเป็นกระจกเดิม ในเรื่องภาษีพรบนะคะ ตรงนี้เราดูแลให้เราต่อให้ค่ะนะ เรามีภาษีพรบให้ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ถุงลมนิรภัย 3 ใบด้วยกันนะ ตัวนี้เป็นตัว E นะ ตัว E จะได้เบาะผ้าถุงลมนิรภัย 3 ใบค่ะ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของฟิล์มเนาะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนฟิล์มให้ นี่ อันนี้ฟิล์มชำรุด เราเปลี่ยนฟิล์มให้ค่ะ ให้ดูในส่วนของเบรกนะคะ คันเร่งนะคะ ไม่มีช้ำแน่นอน นี่ ให้ดูพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย power เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หัวเกียร์ไม่มีช้ำ เครื่องเสียงรองรับ CD FM AM นะคะ ครบคัน มาเดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 152,000 โล นี่ค่ะ 152,714 โล กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านี่ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม สวยค่ะ สภาพเดิมสวย 419,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 เท่านั้น มาดูข้อมูลรถอีกสักนิดนึงค่ะนี่ นะคะ Toyota revo 2.4e Prerunner เป็นกระบะยกสูง Smart Cab นะคะ 419,000 นะคะ ก็ปี 2018 เลขไมล์ 152,000 โลนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ขับมือเดียว การันตีสภาพเดิมขับมือเดียวเลยนะคะ แล้วก็ไฟก็มีไฟตรงกลางนะคะ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะ มีไฟด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แว่นตานะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีที่บังแดดให้นะทั้งสองฝั่งเลย เพดานโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ ก็นั่งสบายค่ะ เป็นรถกระบะแคปเนาะนะ ก็ใครที่มองหากระบะแคปก็สอบถามสนใจสอบถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มของ Carry Boy นะคะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ลูกค้าค่ะถ้าสนใจนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะนะคะ ยกสูงนะคะ เป็นตัวแคปเนาะ เดี๋ยวมาดู นี่ค่ะ มา ดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่ ห้องเครื่องนะคะ และอันนี้ก็มีเราดูแลให้นะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะ เสียงดังนิดนึง <laughs> มาดู ให้ดูห้องเครื่องด้านหน้านี่นะคะ สะอาดสะอ้านค่ะคุณลูกค้าคะก่อนปล่อยนะคะ เราดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ นี่น้ำหนึ่งให้ดูตัวแผ่นเพจต่างๆนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวน็อตนะคะ นี่ให้ดูด้านข้าง รอยเมคอาร์ตนะคะ ไฟด้านหน้าไฟโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคานด้านหน้านี้ก็มีร่องรอยการใช้งานปกติค่ะคุณลูกค้าคะถ้าไม่มีร่องรอยนี้แสดงว่ามีการทำมาแน่นอนนะคะ การใช้งานผ่านการใช้อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดาอยู่แล้ว บ่งบอกว่ารถไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการทำมาคุณลูกค้าคะนะคะ นี่คือตัวน็อตต่างๆ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยค่ะ สติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ รอยเมคอัพต่างๆนะคะ สภาพเดิมสวย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย คันนี้นะคะเป็นกระบะยกสูงนะคะ Prerunner 2.4 E นะคะ เครื่อง 2004 นะคะ ปี 2018 นะปี 2018 เป็นกระบะยกสูง Smart Cab พร้อมแครี่บอยเกียร์ออโต้ค่ะ 419,000 คันนี้ไมล์501,000ไมล์ 152,000 โล ไมล์150,000อ่ะ ง่ายๆแล้วกัน ไมล์150,000ค่ะ ราคาตั้งขาย 419,000 419 419,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,600 เท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้ามีเครดิตประวัติผ่อนดีผ่อนตรง สามารถอัพจัดดันยอดฟรีดาวน์ได้ ยังออกฟรีดาวน์ได้อยู่ถ้าลูกค้ามีเครดิตประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ สามารถจัดดันยอดฟรีดาวน์ได้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง สามารถยกหูโทรหาสอบถาม 096 198 4963 เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สนใจยังไงยกหูโทรหาสอบถามในเรื่องของเครดิตได้คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ